สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ ร้านทองนะคะ บางกอกโกลด์สาขา โรโรบินสันชลบุรีค่ะ พวกเรามา มาทำกรอบรูปอ้อยกรอบกรอบอัฐินะคะ ให้คุณสามีค่ะ ก็ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจมาซื้อทองทำกรอบรูปนะคะนะคะ ก็ขอเชิญเลยนะคะ ค่ะ ช่างกำลังทำอยู่ค่ะ มีหลากหลายให้เลือกนะคะ กรอบกรอบอ่าสำหรับกรอบพระกรอบรูปกรอบกรอบอะไรนะคะ แต่พวกเราแบบเอาเอาเอาอัฐิมามาทำกรอบค่ะ สำหรับห้อยคอบูชา ไว้ที่ระลึกนะคะ ช่างจะทำอย่างดีเลยนะคะ ใช้เวลาอย่างนานมาก กรอบก็มีหลายแบบหลายรูปแบบหลายราคาค่ะ มีทั้งเงินทั้งทอง สามารถกันน้ำได้นะคะ
ตัวนี้จะเป็นเอกสาร เค วาย ซี ยืนยันตัวตน
ทำบนเพื่อก่อนี่เหรอ เวลาเราไปธนาคาร ถ้าเราไปธนาคารให้เขา ให้เขาโอนเข้าธนาคารของเราได้ สมมติว่าเราเราไปที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมเงินอยู่ ขอให้เขาโอนให้กสิกรได้ไหม
ส่วนมากก็จะเป็น เราต้องไปถอนออกมาก่อน แล้วก็ไปฝากธนาคาร เขาไม่เบิกไม่ได้ เออแต่ว่าถอน
เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้า
สี่สามหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ช่างเรา
อ๋อวันนี้ว่าจะขอขอใส่ถ่ายรูป เอาเส้นใหญ่ๆไหมที่ใส่ถ่ายรูป ไปพอเขาใส่ตลอดเลยใส่ถ่ายรูป แล้วก็มาซื้อใหม่ โอ้ อันนี้กี่บาท นี่มามาใส่สองอัน ใส่มาใส่พร้อมกัน ขอบคุณมาก ก็กลายเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ที่ ที่แรก มา holiday จะไปเที่ยวยุโรป ก็เลยซื้อมาด้วยมา โรบินสัน
ที่พอมัน
ร้านขายทอง ชอบ
ต่อ
ไม่ต้องไปหา ตื่นเช้ามาต้องหา ฉันยังตื่นเช้ามาไม่ต้องหาคนในร้าน ค่ะ ก็ตักให้เต็มนั่นแหละค่ะ ตักให้เต็ม ตักช่างช่างช่างตักตักเลย อ่า ให้เต็ม เพื่อให้แบบ อืม ให้ให้มีผมอยู่ด้วยแค่นั้นแหละ ผม
ผมเอาดีไหม
ผมมันจะมีผม อันอันนี้ออกมาก่อน เอามันจะ
แล้วเอาเข้าเลยผม
ผมของท่านมันผม อันนี้ผมผม
ถ้าเข้าก็เต็มแล้วผม
ไม่ไม่เอานิดเดียวก็ได้ค่ะเอาไปนะ
เลย
อันนี้พี่
เออนี่เนี่ย อืมไอ้ตักตักอันนี้เข้าเข้าไปก่อน ให้อัฐิส่วนใหญ่อัฐิ อันนี้ผมนิดเดียวก็ได้
เผาก็คือมาเผาที่ที่ประเทศไทยใช่ไหมคะพี่
อ๋อไม่ไม่เผาที่นู่น พี่เอามาด้วย
อ๋อ
พี่จะเอาผมพี่ใส่นิดนึงเพื่อเป็น เนี่ยนะเอาใส่นี้ก่อนก็ได้
อืม
ใส่ลงก่อนเพื่อให้อยู่ด้วยกันไงเนี่ยผมผมพี่ <laughs> คือผมผมเพื่ออาจจะเส้นหนึ่งสองเส้นงี้ก็ได้ไม่เป็นไร น่าจะตัดให้มันสั้นก็ได้นี่
อืมได้
มีกรรไกรไหมคะช่าง
มีมี
นี่ค่ะ ตัดให้มันเล็กลง ตัดให้มันเป็นฝอยก็ได้ อืมแค่นั้นแค่นั้นแค่
ขนาดนี้เนาะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ให้ให้ให้เต็มให้ให้อืมงั้นนะอืม แล้วก็ อืมอันนี้ตัดชนิด อยู่ด้วยกันตลอดไป <laughs> เกิดมาเจอกันมันก็ วิเศษแล้วแล้วก็อยู่ด้วยกันไป บางคนอ่ะ นักการเมืองคนนั้นจำชื่อไม่ได้แกแกเก็บร่างเมียไว้ห้าปีเลยนะรอเผาพร้อมกัน
อืม
รักกันนะอืม ก็ดูอืม ถ้าใครไม่เคยรักใครก็คงไม่ไม่ไม่ทำอย่างนี้ ก็คงก็คงไม่ทำก็คง แต่ ความความรักมัน
ผมก็ไหนเนี่ยนะ
ค่ะค่ะตัดเล็กๆตัดตัดให้มันเล็กลงอ่ะเป็นฝอยๆนิดๆก็ได้อะไรอะไรก็ได้ตัดนิดเดียว
ครับ
ตัดให้มันเล็กๆๆลงเพื่อจะใส่ง่าย <laughs> ตัดเล็กๆตัดฝอยๆก็ได้อืม ตัดตัดอีกครั้งก็ได้ เออตัดตัดยังไงก็ได้ที่ให้มันเป็นแบบผมนั่นแหละตัดลงเออนั่นแหละ เออค่ะตัดอัน ตัดเพื่อให้เป็นพิธีค่ะ ตัดลงไปเออ อันที่มันร่วงกระเด้งด้างอยู่ก็ตัดก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เข้ามา
ลูกค้าเอาพระมาด้วยไหม
ใส่มา
อ๋อใส่มาอยู่ สามารถวัดกรอบได้เลย
อืม
เป็นครอบเอาใช่ไหม
เอาทำบล็อกใหม่อย่างนี้เลยค่ะพี่
อืม
อืมช่างกำลัง กรอกอยู่นะคะคือมันจะเป็นผง แล้วก็จะมีผมด้วย
แล้วแต่ขนาดพระค่ะ
มันเริ่มต้นที่สี่
อืม
เริ่มต้นที่
สี่
อืม
สี่พันขึ้น
สี่พันกว่าบาท
เออ
อันนี้ตัดไหมคะช่าง
จะจะตัดอยู่หากันใกล้เล็ก
เออตัดตัดไม่ให้มันจะมันจะได้ดูดีนะ
ใช่ครับใกล้เล็กก็
ค่ะ ค่ะ
ไกลเล็กอยู่นู่นนะ
อืมตัดอย่างนั้นแหละเออตัดตัดอย่างนั้นแหละเออ ค่ะ
ผมก็จัดใหม่ๆนะ
ค่ะ
อันนี้มันยังนั่นอยู่
อืมอืม
เดี๋ยวจะเอาอาทิลงอีก
เอาเอาเอาอาทิลงอีกใช่ใช่ใช่อืม
ใช่
อืมเอาอาทิลงอีกก็ใส่รวมๆกันเพื่อใส่ให้เต็มเต็มก็ได้แล้วค่ะ
ไซส์ใหญ่อยู่
ไม่ไม่ต้องคิดมากหรอก
อืม
ขอให้มัน
พี่จูนประมาณ
อืม
เต็มเต็ม
นี้
ประมาณเท่าไหร่
ไหน
ใส่ใส่ลงไปอีก
อ๋อมา
ดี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 ตัดเล็กๆอ่ะ
ตัวนี้ประมาณแปดพันค่ะคุณพี่ขา
อันนี้มันน้ำหนักประมาณ
โอเค
น้ำหนัก
เท่าไหร่
หนึ่งจุดเจ็ดสามเกือบครึ่งสลึง
อืม ค่ะ
ใช่
เอาอาทิลง
แล้วสมมติว่าถ้าเราเอา
ทีก็พอแล้ว
เนาะ
แหวนอย่างเงี้ยมาเล่นเป็น
เออเอาอาทิลงค่ะ แล้วก็พอแล้วค่ะผมพอแล้ว
ได้
เดี๋ยวจะเก็บกลับ
อ๋อถ้าเป็นแหวนมันเป็นทองเก้าหกห้าไม่สามารถขึ้นกรอบแบบนี้ได้อะพี่เพราะว่ามันนิ่มมันต้องใช้ความแข็งแรงในการอัดกรอบแบบนี้ อ่ะ
อันนี้ทองอะไรนะคะ
เป็นทองแปดสิบค่ะ
แต่ว่าเราก็ขายได้อะไรได้
ขายได้ค่ะแต่ว่าก็คือรับซื้อตามน้ำหนักแต่ว่าจะเน้นใช้งานมากกว่า
นะนี่อัดเข้าแน่นๆเลย
หมายถึงว่ารับซื้อตามเปอร์เซ็นต์ทอง
อืม
อย่างเช่นพี่ค่ะ
อืม
หนูหนูขายให้พี่ราคานี้
เอาแต่อันนี้แตะก็ได้
แต่ว่าพี่ก็จะได้กลับไปครึ่ง
นะ
เอาช้อนแตะลงอ่ะ
ต่อครึ่ง
นะ
เออช้อนแตะลงเออใหญ่ใช่ใช่ใช่เออโอเคเออนั่นแหละตรงนั้นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าเพราะว่ามันเน้นใช้งานมากกว่าส่วนมากอะพระ มันเราก็ไม่ได้ขายกันใช่ไหมล่ะคะพี่
อืม
เพราะว่าเอาไว้เอาไว้สองสาม
ทางนู้นมันจะนูนใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งนูนใช่ไหม
หืม นูนทั้งสองข้างเลย
อ๋อนูนทั้งสองข้าง
ได้ค่ะ
ใช่ นูนแต่ไม่ได้นูนเยอะ
เวลาเราใส่เราจะให้มันทั้งสองด้านไหม
หืม ใช่มันจะเห็นทั้งสองข้างมันจะนูนแบบนี้นี่นี่
นั่นแหละเราเราก็ต้องเอาใส่ด้านนี้แต่
นูน ฮะ
ใส่ด้านนี้ใช่ไหม
ใส่ด้านนี้มันจะใส่ไม่ได้นะฮะ
ใส่แล้วก็ไอ้นั่นก็ได้ติดติดนั่นก็ได้ค่ะติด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 อะไรนะติดเทปอ่ะ
ใช่ ถ้าไม่ ใช่
ติดเทปแล้วก็อัดลงไป นะอ๋อค่ะทำความสะอาดข้างๆใช่ไหม ค่ะ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม
แห้งแล้ว
ถ้ามีงานซ่อมก็มาซ่อมได้นะคะคุณพี่มีบริการรับซ่อม
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ ต้องทำดีดี
ครับ
ป้าเรียบร้อยแล้วนี่นี่ค่ะจะใส่ให้
แน่นเลย
อันไหนด้านหน้าด้านหลังพี่
อืม
ได้หมดทั้งสอง
ด้านทั้งสองนะโอเค
ไหนขอดูเลย
แต่ด้านดำๆนะมันจะมีเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมมันจะโผล่
เอาขาวๆข้างหน้า
อันนี้มาข้างหน้านะ
ค่ะ เอออ้วนดีดีเนาะ
ที่ผมเอาผมออกสีดำๆนั่นน่ะ
ค่ะขอบคุณมาก อืมเอาห้อยไปอย่างนั้นก่อนก็ได้
วันที่หนูว่าถ้าสมมติว่าคุณพี่ต้องการที่จะล็อกจุดใดจุดหนึ่งผ่าตรงนี้ก็ได้ค่ะผ่าห่วงผ่าห่วงเสร็จแล้วก็
อืม อ๋อ จูนนะ
บิดบิดห่วงเข้าหากัน
ต้องใช้เวลาเนาะ
ไม่แป๊บเดียวถ้าคุณพี่อยากผ่านอ่ะผ่า
ฮะ
ผ่าไหมผ่านะ
ได้ไหมพี่ ผ่าได้ค่ะผ่าห่วงก็จะออกมาเป็นลักษณะไม่นาน
นานไหมนานไหมอ๋อก็ขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งนาที
จ้ะ
นี่ค่ะ
พาให้ฟรีใช่ไหม
ผ่า พี่เห็นไหมมัน
หายฟรีเลยครับ
โอเคโอเคโอเค
ก็จะเป็นรอยรอยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรอยผ่าแล้วก็ให้พี่เขาบิดเข้าให้
โอเค เออขอบคุณมาก
ผ่าแล้วก็ล็อกเนาะ
อือฮึอือฮึค่ะ
ว่าอยากอยู่จุดจุดไหนอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่เขาทำให้
อ๋อ
เห็นครีมแหลมไหมนี่บ่
ค่ะค่ะ
ครีมเลยพี่
ครีมแหลมไหมนี่มันสียักยัก
ค่ะห่วงว่าบริการดีดี
ครีมอยาก
อืม
เออ เอออยากทองมันเลยจับวง
อืมมันขาห่วงอยู่นะทุกคน
อ่ะอันนี้กลาง
อืมอืมใส่ไปเลยใส่ไปเลยถ้าเสร็จแล้วใส่ไปเลย
หนึ่งสองสามสาม
อ่าอ๋อยังไม่ต้องต้องตัดก่อนใช่ไหม
ผ่านหมดแล้วค่ะ
อ๋อโอเคแค่ใส่ลงไปใช่ไหม
พี่ดูนเอาไปเจ้า
นะ
ใส่ให้หน่อยใส่ให้มันแน่นๆอ่ะไม่หลุด
สามนะพี่
ก็ได้
นี่พี่หนึ่งสองสามอันนี้ อันนี้ก็สาม
จ้ะ
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้เอาไว้ที่บ้าน
มาร์กแล้วมันไม่อันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะมีตัวกลางอยู่
อืม ตัวนี้ทั้งนี้ทั้งหน้านะ
อืม
แมนพี่พี่จะเอาทางนี้ทางหน้าออก
ค่ะ แต่อันที่ขาวที่ด้านขาว
นะ
เอาด้านขาวออกข้างหน้า
ข้างหน้า
มันจะเป็นแบบนี้นะมันจะไม่สวย
อ๋อเหรออืม
ใช่
เอากันไหนก็ได้ที่มันสวย
อันนี้ข้างนี้ข้างหน้าแมน
ก็มันเป็นสองหน้าอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเส้นผมจะโผล่อะจะเห็นเส้นผม
อืม
ร่องที่สาม บอบออันนี้กลางอันนี้กลางเลยเอาขึ้นข้างนี่
หืม
อ่ะอันกลางมันมันอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา
หนึ่งสองสามอันนี้สามอันนี้ก็สาม
เออก็เลยแบบว่าไอ้จัดจัดไอ้นี้ให้ให้ให้อยู่แบบเออจะได้ไม่ต้องไปกองอยู่ที่เดียวกัน
แมนนี่แหละ
โอ
อันนี้จะคล้อง
้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อืม อืมโอเค
อืม
อืม
อันนี้ก็ใส่สามเพื่อน
เดี๋ยว
แมน
อืมมันมีกี่อัน
ทำไม
มันมันมีเยอะใช่ไหม
ต่ำพอละมั้ง
อืม ถ้า
ตรงกลาง จับขึ้นไปอีกสามเลยละหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อน ถ้าสามแล้วอีกอันนี้อยู่ที่ไหนตรงนี้ได้ไหม
พี่จะขึ้นข้างบนนะเออเอา
ข้างบนก็ได้นะ
หนึ่งหนึ่งสองสามพี่สามเอาทองเอาทองใส่
อืมอืมก็แค่แค่สาม
ทองมา
เออ
จริงๆแล้วอันอยู่ตรงกลางใบสองก็ได้เนาะเนาะ
อืม
พี่
ใช่ใช่
อันหนึ่งไออันหนึ่งใบนี่เหรอตรงกลางพี่จะใส่สอง
อืม อืม
ใส่คู่กัน
ใส่คู่กันอืม ค่ะก็ก็คือใส่แค่อันเดียว ใส่แค่อันเดียว
สาม